อันนี้พี่ทำนานหรือยังคะเจดีย์
โอ้นานแล้ว
กี่ปีแล้วคะ
ก็ถ้าพูดจริงๆก็ทำมาตั้งแต่61แต่เราก็มาสะดุดอยู่ตอนโควิด2
61
ปี
อ๋อ
ไม่ได้ทำ
เอ๊ะโครงสร้างอะที่เห็นอยู่อะค่ะ อันนี้คือโครงสร้างนี่คือ ใกล้ๆกับเขาเลยใช่ไหมคะโครงสร้างทำนานไหมคะพี่
ฮะ
โครงสร้างทำนานไหม โครงสร้างล่าง
โครงสร้างนี่ทำอยู่โครงสร้างแต่โครงสร้างนี้ตั้งแต่ฮื้อนี่มันก็เป็นปี2 ปีแล้ว
2 ปีเลยใช่ไหมคะ
อืม
แล้วบริเวณตรงเจดีย์นี่คือเป็นหินอ่อนหรือเปล่าคะหรือว่าอะไร
ตรงพื้นน่ะเหรอ
เนี่ยแหละตรงเจดีย์ที่ใส่ตาตรงเจดีย์ค่ะ
ไม่ค่ะนั่นคือเขาหล่อเป็นแผ่นมาจากที่อื่นของ SCG เขา
อ๋อของ SCG แล้วก็เอาเครนยกขึ้นไปใช่ไหมคะโอ้ จะบอกว่าน่าจะหลายปีมั้งคะเนี่ย <laughs> โอ้อันนี้เหมือนกับเขาเพิ่งทำถนนขึ้นมาไม่นานไม่กี่ปีหรือเปล่าคะ
ใช่
มีคนมาดูเยอะไหมคะ หรือไม่ค่อยมีหรอก
ก็มาเยอะอยู่
มาเยอะใช่ไหมคะ
แต่ว่าก็คือส่วนมากก็
เพราะว่าตอนนั้นหนู
เข้ามา
ตอนนี้เราอยู่ที่วัด ธรรมยานนะคะ นี่ก็ จะมาให้ทุกท่านนะคะได้ชม พระบรมเจดีย์ ปฐมธรรมยานซึ่งบรรจุพระใต้แท่นพระเจ้าดับทุกข์นะคะนี่ก็จะเป็นทางขึ้นนะคะซึ่งเราก็ขึ้นมาหลังจากที่เราได้นมัสการนะคะ นมัสการใน อุโบสถ นะคะของวัดธรรมยานะคะซึ่งเป็นอีกหนึ่งสาขานะคะของวัดท่าซุงนะคะขององค์หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะนี่ก็จะเป็น บนยอดเขานะคะซึ่งเราก็จะให้ทุกท่านนะคะได้รับชมนะคะเจดีย์นะคะ นี่ก็จะเป็นโครงสร้างวิหารพระเจ้าดับภัยนะคะองค์ยืนนะคะหน้าตักสูง 7.4 นะคะพร้อมบันไดขึ้นซ้ายขวานะคะนี่ก็จะเป็น บริเวณแผนนะคะ ที่จะเอา พระนะคะ มาไว้ที่พระเจดีย์แห่งนี้นะคะจะเห็นว่านี่จะเป็นโครงสร้างพระวิหารพระเจ้าดับภัยองค์ยืนนะคะพร้อมบันไดขึ้นซ้ายขวานะคะซึ่งมีความสูงถึง 7.4 เมตรนะคะบริเวณ ฐานถึงยอดนะคะ 7.57 นะคะ แล้วก็ นี่ก็จะเป็นโครงสร้างนะคะขยายพื้นที่ รอบพระบาท400นะคะรัศมีคร่าวน้องตีสวัสดีครับ รัศมีคร่าวๆประมาณ5 เมตรนะคะพร้อมบันไดขึ้นลงซ้ายขวานะคะ ด้านหน้าเป็นซุ้มประดิษฐานพระประธานแล้วก็พระเจ้าดับทุกข์หน้าตัก5 ศอกนะคะนี่ก็จะเป็นบริเวณภายในนะคะ จะเห็นว่า ทุกท่าน
มีคนสร้างกันเยอะมาก
พระเจดีย์ ว้าวมากๆเลยนะคะ ซึ่งก็
สวยมาก
สวยมากใช่ไหม
ใช่
ซึ่งก็ทำฐานข้างล่าง
ให้เต็ม 900,000เลย
ให้เต็ม900,000เลยโอเคครับ ซึ่งก็จะทำฐานนะคะ ข้างล่างซึ่งสูงมากเลยนะคะ บริเวณ เขา แห่งนี้นะคะ ซึ่งเราก็จะเห็นช่างก่อสร้างเยอะแยะมากมายเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นยอดเจดีย์นะคะ สูงถึง 89 เมตรกันเลยทีเดียวนะคะ จะบอกว่าสูงมากเลยนะคะ ตอนนี้เราก็จะเห็นช่าง กำลัง ก่อสร้างนะคะ ภายในนะคะ ไม่แน่ใจว่าอีกนานเท่าไหร่นะคะ ถึงจะเสร็จนะคะ จะบอกว่า ว้าวมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า ช่าง ทำอะไรกันบ้างนะคะ นี่ก็จะเป็นหน้างานสดๆนะคะ ของวัดธรรมยานะคะ ซึ่งอลังการงานสร้างมาก มากๆเลยนะคะ ถ้าเสร็จก็คงจะสวยนะคะ จะเห็นว่าจะเห็นเจดีย์นะคะ หลายเจดีย์กันเลยทีเดียวนะคะ ที่สำคัญนะคะ เราก็จะเห็น น่าจะเป็นรถเครนใช่ไหมคะ น่าจะเป็นรถเครนนะคะ ซึ่งยกนะคะ เจดีย์ใส่กันนะคะ นี่ก็จะเป็นบริเวณด้านหน้าเจดีย์ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพี่
ก็เลยไม่รู้ว่า
อันนี้พี่ทำนานหรือยังคะเจดีย์
โอ้นานแล้ว
กี่ปีแล้วคะ
ก็ถ้าพูดจริงๆก็ทำมาตั้งแต่61แต่เราก็มาสะดุดอยู่ตอนโควิด2
61
ปี
อ๋อ
ไม่ได้ทำ
เอ๊ะโครงสร้างอะที่เห็นอยู่อะค่ะ อันนี้คือโครงสร้างนี่คือ
มองเห็นเขา
ใกล้ๆกับเขาเลยใช่ไหมคะ โครงสร้างทำนานไหมคะพี่
ฮะ
โครงสร้างทำนานไหม โครงสร้างล่าง
โครงสร้างนี่ทำอยู่โครงสร้างแต่โครงสร้างนี้ตั้งแต่ฮื้อนี่มันก็เป็นปี2 ปีแล้ว
2 ปีเลยใช่ไหมคะ
อืม
แล้วบริเวณตรงเจดีย์นี่คือเป็นหินอ่อนหรือเปล่าคะ หรือว่าอะไร
ตรงพื้นน่ะเหรอ
เนี่ยแหละตรงเจดีย์ที่ใส่ตาตรงเจดีย์ค่ะ
ไม่ค่ะนั่นคือเขาหล่อเป็นแผ่นมาจากที่อื่นของ SCG เขา
อ๋อของ SCG แล้วก็เอาเครนยกขึ้นไปใช่ไหมคะ โอ้ จะบอกว่าน่าจะหลายปีมั้งคะเนี่ย <laughs> โอ้อันนี้เหมือนกับเขาเพิ่งทำถนนขึ้นมาไม่นานไม่กี่ปีหรือเปล่าคะ
ใช่
มีคนมาดูเยอะไหมคะ หรือไม่ค่อยมีหรอก
ก็มาเยอะอยู่
มาเยอะใช่ไหมคะ
แต่ว่าก็คือส่วนมากก็
เพราะว่าตอนนั้นหนู
ถ้ามาช่วงที่เขานั่นอยู่คือเขาก็ไม่ให้ใครขึ้นเพราะว่ามันเป็นที่ก่อสร้าง
อ๋อไม่ได้ค่ะก็ขึ้นไม่ได้จะอันตรายเนาะเออเพราะว่าหนูมาอยู่ช่วงนึงแต่ว่าน่าจะเป็นช่วงที่เขาทำฐานลากกัน
อ่า
หนูก็เลยไม่ได้ขึ้นมา
อืม
พอเห็นอีกทีนึงคือเป็นเจดีย์สวยแล้วค่ะ โอ้เอาพี่ก็มาทำมานานแล้วเหมือนกัน
ใช่ค่ะตั้งแต่ ทำตั้งเสารากฐานขึ้นเลย
โอ้ตั้งแต่ข้างล่างขึ้นมาจนถึงข้างบนเลยใช่ไหมคะแล้วตรงข้างหน้านี้ค่ะเนี่ยแหละข้างหน้า
ตรงอันนี้นี่ เขาจึงทำเป็นวิหารพระเจ้าดับภัย
พระเจ้าดับภัย
ที่ มันมีสังกะสีที่เขา
อ๋อ
แอม
แล้วข้างบนนี่คือปูนหล่อก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะปูน เดี๋ยวสั่งปูนคอนกรีตมาเท
อ๋อก็คือเทคอนกรีตข้างบน แล้วเราใส่หลังคาอะไรไหมคะหรือว่าเป็นยังไง
หลังคานี่หลวงพ่อยังไม่สรุปว่าจะเอาเป็นกระเบื้องหรือเป็นหินอ่อนหรืออะไรเขายังไม่สรุป
อ๋อ ก็คือมีพระใช่ไหมคะองค์พระข้างในแล้วข้างในที่เป็นเจดีย์สูงๆอะคะใส่อะไร
เออ มันมีทุกอย่าง
มีทุกอย่าง
วัตถุมงคลมีทุกอย่าง
ในนั้นใช่ไหมคะ
ใช่
มีลิฟต์ไหมคะเนี่ย <laughs> ต้องมีลิฟต์ไหม
ไม่มีไม่มีไม่มีคือทางเดินอ้อมขึ้น
อ๋อก็เดินบันไดขึ้นไป โอ้
บอกหลานระวังรถ
อย่าไปใกล้ลูกไม่ได้ไม่ได้อย่าใกล้เขาดูได้แต่อย่าใกล้เขา
ระวังนะลูก มาจากไหนกันคะ
อ๋อมาจากชลบุรีค่ะ มาจากชลบุรีแต่ว่าแฟนอยู่เพชรบูรณ์ ก็เลยมาเที่ยวกัน
อย่าไปวิ่งระวังรถ
อ๋อพี่อยู่ตั้งแต่ปี61เนาะจนถึง68โหน่าจะหลายปีกว่าจะเสร็จนะคะ
แล้วก็หยุดไป2 ปีช่วงโควิด
อ๋อช่วงโควิดก็คือหยุดไป
หยุดไป2 ปีเพราะว่า มันไม่มีเงินเข้าเพราะว่ามันไม่มีใครนั่นเนาะ
อ๋อ ยังไม่มีใครทำบุญว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ
ช่วงนี้น่าจะมีคนทำบุญเยอะไหมคะเนี่ย
ก็พอมีอยู่
โหพี่บุญเยอะนะเนี่ยสร้างอ่ะ
เท่าไหร่ละตอนเท่าไหร่
นี่ก็เป็นหน้างานนะคะ พี่บอกว่าบริเวณหลังคานะคะข้างหน้านะคะก็จะเป็น โดมขึ้นมาก็จะใส่ปูนก่อนนะคะแล้วก็ข้างหลังนะคะ ที่เป็น JD นะคะก็จะเป็นของ SCG นะคะซึ่งผลิตมาจากที่อื่นแล้วก็ใช้เครนนะคะในการยกขึ้นไปข้างบนนะคะบริเวณข้างในนะคะก็จะเป็น มีทุกอย่างเลยนะคะเป็น พระพุทธเจ้านะคะแล้วก็มี พระนะคะต่างๆนะคะซึ่งจะบรรจุไปนะคะซึ่ง ที่อย่างที่พี่เขาบอกไปนะคะก็สร้างตั้งแต่ปี61นะคะแล้วก็ช่วงโควิด2ปีก็คือไม่ได้สร้างนะคะ ก็ตอนนี้ก็ปี68แล้วนะคะ ก็ประมาณ7ปีแล้วนะคะในการสร้างก็หยุดไป2ปีก็ประมาณสร้างจริงๆก็ประมาณ6ปีนะคะสำหรับเจดีย์ท่านะคะบริเวณ แห่งนี้นะคะซึ่งเราก็ได้พาทุกท่านนะคะมาชมกันนะคะนี่เป็นหน้างานบรรยากาศสดๆกันเลยนะคะซึ่งจะเห็นว่าช่างนะคะ กำลังก่ออิฐนะคะบริเวณเสานะคะซึ่งเป็นอิฐแดงนะคะ เพื่อให้มีความสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็จะเห็น การทำบันไดขึ้นไปนะคะ พี่บอกไม่มีลิฟต์นะคะแต่ก็จะเป็นบันไดขึ้นไปนะคะจะเห็นโครงสร้างข้างล่างนะคะ ก็คือ โครงสร้างข้างล่างนี่ก็ทำเป็นปีเหมือนกันนะคะ โหสุดยอดเลยนะคะ จะเห็นว่าเครนสูงมากๆเลยนะคะสำหรับเจดีย์ตรงนี้นะคะ นี่ก็แน่นอนเลยนะคะ น้องนิวตัน
ครับ
บรรยากาศ จะเห็นว่าบรรยากาศนะคะ ข้างล่างนะคะก็จะเป็นภูเขานะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะสำหรับภูเขา ตรงนี้นะคะ น้องเตียว
ครับ
โอเคปิดช่องหน่อย
ตั้ง ใหม่
ช่องกรชัยสร้างบ้าน
ตั้งแต่บ้าน
ฝากกดอะไรนะครับ
กดไลค์กดติดตามกดแชร์
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ครับผม